ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วดู MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอซ์สารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
จะมา
อาหารเย็นนะครับ
อาหารเย็นของ
จ้า
ลูกลุงพลกับของพ่อลุงพล
ของน้อง กับของปู่ใช่ไหมครับ
จ้าให้ปู่
ของอาหารเย็นของ
ถามปู่ก่อน
ปู่ผ่องครับ
ปู่
กับน้องน้ำมนต์กับน้องโอมนะครับ
เมื่อเช้าก็กินปลากระป๋องเมื่อเช้า
กินง่ายอยู่ง่ายมาก ว่าเขาฝากให้ยาชีทำให้ แต่บนช่องเจ็ดหมดละ
อาหารแรง
อืมบรรยากาศ โอ้พวกลิเก
ก็ อาหารเย็นนะครับของคุณปู่นะครับวันนี้ ดูบรรยากาศด้านข้างนะครับ โอ้ที่ชูดบัส สุดยอดมาก สวยงามมากครับหลังจากจัดสวนแล้ว จัดสวนแล้วสวยงามมาก เดินดูบรรยากาศนะครับ หลังจาก จัดสวนเทหินเทอะไรแล้วนะครับ เทหินเทอะไรแล้ว
ว่าไงครับวันนี้ฉลองที่ไหนดีครับ
ยังพี่ยัง
ยังโอ้อุตส่าห์ดีใจ
ใจเย็นใจเย็น
อ่ายังนะครับยังยังโอเค
ใจเย็นนะโอ้โหนี่ครับโอ้โหบรรยากาศก็เพิ่งเห็นนะเนี่ย สวยงามมากเลยอะ แม่ตะเคียนโสระพีนะครับเอาไปดูใกล้ๆดูใกล้ๆกัน
เขาไม่มีที่ไป ไม่รู้ครับเขาจะตั้งข่าวทำไมไม่รู้
ดูนะครับ
เนี่ยหมูนั้นไม่ถามหมูนั้นไม่ถามเดี๋ยวเขาที่กลัวกัน เอาเอ็มไม่ถามเขามาทำไม
ใคร
ต้องเก้า
มันตั้งเตรียมกล้องเตรียมอะไรนะ
อืม
ดูครับบรรยากาศ บรรยากาศ ที่แม่ตะเคียนนะครับ
ทีมงานหรือเปล่า ปกติแอนของแกในมองคนข้าประจำอยู่เนาะ เอองงเหมือนกันนี่
ดูนะครับ
อ่ะเดี๋ยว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 มีข่าวคืบหน้าจะ
มีของ ไหว้ครับของเส้นของไหว้นะครับ
รายงานให้ให้ทราบ โอ้ ของลิปปิ้ง ยังครับยังไม่มีต้าเข้าไปถามคือจะให้ คือให้พี่ใหญ่เราจิมมี่มาถามดิ
จิมมี่เลยจิมมี่เลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดจิมมี่จิมมี่พี่ใหญ่เราดีกว่า
สายชนสายชน นะครับบรรยากาศ
ร้อยวันพันปีไม่เคยมาจริง เพิ่งมาเนี่ยเพิ่งเห็นเห็นอยู่ที่สองเดือนก็เพิ่งเห็น
<laughs>